วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ ห้า อันดับรถบังคับที่แรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ของผม มาดูกันนะครับว่ามันจะมีรุ่นอะไรบ้าง
ห้าอันดับรถบังคับที่แรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ มาดูกันนะครับว่ารถของผมเนี่ยมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับผมอ่าปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อวยพรให้ปีนี้สุขสันต์นะครับ ปีใหม่ อะไรวะเนี่ย
ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยเด้ออ้าย จุ๊บจุ๊บ
มาเริ่มกันที่อันดับที่ห้านะฮะ อันดับที่ห้าได้แก่รถ เอส ซี วาย หนึ่งหกสามศูนย์เจ็ด Pro นะฮะ ว้าว รถคันนี้เนี่ยมีสเกล เจ้ารถคันนี้นะครับมาพร้อมกับสเกลหนึ่งส่วนสิบหกนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเจ๋งขนาดไหน นี่ฮะหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ คล้ายๆกับทรงแข่งนะครับเป็นรถแข่งอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนี้ก็คือเล่นไม่ได้นะทุกคนโอ้โหผมผมหาอะไรไม่ได้จริงๆทุกคนรุ่นนี้ หายังก็หาไม่ไม่มีเลยอ่ะ <laughs> ถ้าจะเล่นจริงๆคิดว่าน่าจะต้องกึงเองนะครับใครคิดจะเล่นก็อ่าคิดดีนะครับผม <laughs> หาอะไรยากมากรุ่นนี้แต่ว่าถ้าถามว่ามันแรงไหมส่วนตัวผมคิดว่าแรงนะแรงอยู่นิดนึงแต่มันก็ไม่ได้แบบจวดจ้าดอะไรขนาดนั้นนะครับสู้ ดับเบิลยู แอล Toy ไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่า ดับเบิลยู แอล Toy อ่ะมันมีอะไรเยอะนะครับแล้วก็ลูกเล่นมันเยอะมากนะครับเราไปแต่งแบบเออได้หลากหลายนะครับแถมมีอะไรรองรับด้วยถัดมาที่ตัวนี้โอ้โหอะไรอยู่ไหนอะไรอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปลองหาที่แบงก์กูดอะไรพวกนี้นะแต่มันก็ประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันเพราะว่า speed ของมันเนี่ยค่อนข้างจะเล็กนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่ามัน speed อะไรแล้วก็มอเตอร์มันเป็นมอเตอร์อะไร อ่าแต่มอเตอร์เนี่ยจะเป็นมอเตอร์ลูกเล็กมากนะครับทุกคนตัวอย่างเล็กอ่ะ นี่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  อ่านี่เห็นปะ <laughs> ซึ่งไอแกนตรงนี้ก็หักไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมดัดนิดเดียวนะครับหักเลยโหกองแกงมากมอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ สี่พันห้าร้อย เค วี โอ้ สี่พันห้าร้อย เค วี เลยเหรอมันน่าจะแรงมากเลยนะแต่ทำไมมันไม่แรงให้ <laughs> ผมคิดว่าความแรงเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ speed ด้วยนะฮะนี่นะครับ speed ของมันก็จะเป็น speed ตัวนี้เลยนะซึ่ง speed ผมเก็บเอาไปเล่นได้นะเนี่ยเพราะว่า speed ตัวนี้เนี่ยมันสามารถใส่กับ servo ได้ดิโอ้ดีอยู่นะอืมน่าสนใจแต่ว่า speed ตัวนี้เนี่ยมันมันไม่ค่อยแรงนะครับมันเป็น speed แค่ สามสิบห้า เอ เอง สามสิบห้า สองเซลล์ประมาณนี้ค่อนข้างจะอืดเลยนะครับผมจะลองยัด speed แบบแรงๆเข้าไปอะไรแบบเนี้ย <laughs> ที่จริงผมก็จะทำมาแหละแต่ว่ามันพังก่อนไปทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปกัน เสียงมันแรงแรงจริงเปล่า แรงจริงแต่ที่แบตแล้วแหละเนี่ย โอ้ย แรงเตี้ย แรงว่ะ ถ้าว่าคลื่นมันมีนะทุกคนเดี๋ยวเราจะจับ จี พี เอส ที่นี่ ตอนนี้ก็คือไม่มี
โอ้ถนนมันยาวไง
ไม่มีคลื่นเหมือนเดิม ต้องเสริมให้มันสูงกว่านี้มันเตี้ยเกินแล้วแบบขูด
ทำอะไร
หาคลื่นครับ
เห็นกางเกงใน
อุ้ยหาคลื่นดาวเทียม
<laughs>
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมามีอยู่มามาครับเดี๋ยวเราลองไปทีละเกียร์ไหมเนาะอ่ะเดี๋ยวเกียร์หนึ่งก่อนแล้วกันอ่ามาดูนะว่าเกียร์หนึ่งจะได้กี่ จี ไป
ต้องอ้อมแบบไหนบ้างเนี่ย
โอ้ยน่ารักจังวะโอ้ดูดิได้กี่จีละ
โอ้น้ำขูดนะ
อุ้ยยี่สิบห้ายี่สิบห้าว่ะเฮ้ยอันนี้เบาๆครับเกียร์หนึ่ง
อื
อ่าดูเกียร์สองครับดูเกียร์สองนี่อ่ามาดูกันจะแรงไหม
ม ลุ้นเกียร์สามว่ะอุ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้สามสองสามสองว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
โคตรเวอร์อ่ะ
ผมว่าเกียร์สามน่าจะได้สี่สิบสี่ห้าประมาณสี่ห้า
อันนี้เท่าไหร่นะสี่สอง
สามสอง
สามสองผมว่าน่าจะได้ประมาณสี่สิบแปด
ใช่ผมว่าสี่สิบห้าฮะอ่าทดสอบกันโอ้โอ้สามเก้า
โอเคไม่มีใครถูก
สามเก้า
เราคาดหวังมากเกินไป
เออ ไม่ถึงสี่สิบอะไม่วะเดี๋ยวขึ้นเปล่าฮะฮะมาดูในอันดับที่สี่นะครับอันดับที่สี่เนี่ยได้แก่รถไฟบังคับนะฮะว้าวโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถไฟบังคับมันพิเศษยังไงนะฮะนี่นี่คือหน้าตาของรถไฟบังคับนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยว้าวมีวิ่งหลังด้วยซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นรถกระป๋องนะครับอ่าเป็นแผงกระป๋องนะครับแต่ว่าจะเป็นแผงเบานะฮะฮ่าไม่ใช่แผงแดงธรรมดานะครับผมคือเขาบอกว่าแผงนี้แรงมากผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันแรงหรือเปล่าแต่งออกมามันก็ไม่มันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมคิดว่านะแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยจะใช้เป็นจอยนะครับผมอ่ะรีโมทเนี่ยจะใช้เป็นจอยนี่ซึ่งมันเท่ตรงนี้แหละอื นี่คือไส้ในของมันนะครับผมนี่เลี้ยวหน้าก็เป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับนี่ใส่ล้อโลด้วยเพื่อที่จะให้มันตรงและก็นิ่งขึ้นนะครับผมประมาณนี้เลยไล่สายเป็นสายเงินนะครับนี่สายไฟเงินนะครับนี่แผงแผงก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ก็สเต็ปคันนี้ก็คือสองรีเลย์นะครับต่อประมาณนี้เลยอ่าแล้วก็จะมีรางถ่านนะครับนี่รางถ่านปกติมอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์หนึ่งแปดศูนย์นะครับเป็นอ่าเป็นมอเตอร์ของเครื่องบินนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะนี่แล้วก็ใส่ล้อเป็นล้อโฟมนะครับล้อใหญ่ๆนิดนึงครับเพราะว่ามันเป็นแบบรถยาวใช่ป่ะรถช่วงยิ่งยาวเนี่ยเรายิ่งต้องใช้ยางใหญ่นะครับผมเพราะว่าถ้าเราใส่ยางเล็กเกินไปเนี่ยมันจะขูดท้องได้นะครับเพราะมันจะเตี้ยเกินนะฮะขนาดอันนี้ก็มันก็เตี้ยแล้วนะอ่าประมาณนี้เลยใช้แบบนี้ดีกว่านะครับผมนี่ อ่าแต่ด้านหลังก็ดุกดิกได้นิดนึงนะครับนี่อ่าผมทำให้มันดุกดิกได้นิดนึงไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยมันแรงขนาดไหนนะฮะไป let's go
ตัดเหรอ
ขาดดิ
อุ้ย
มาสามสองหนึ่ง let's go
อุ้ย
โอ้โอ้ amazing แล้วกล้องต้องไปอยู่นู่นฮะ
ใช่ใช่ใช่อยาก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 ดูว่ามันแบบแรงขนาดไหนใช่
เออไป มันแรงขนาดไหนวิ่งแบบเปรียบเดียวเนี่ยโอ้แล้วแบบผ้ามานี่เลยอ่ะจากตรงนั้นอ่ะ
ใช่เมื่อกี้ภาพมันยังอยู่แถวๆนี้
โคตรแรงก็ โอ้สบาย
มันสะบัดอะแต่ว่ามันก็แรงอยู่ดี
ใช่ไหม
ใช่โอ้โหหอม
โอเค โอ้ย สะบัดเลย
สะบัดอะแต่มันเขๆแล้วนะ เหมือนจะเห็นอะไรเขเมื่อกี้
ก็ ฮะ
โอ้
มันมันหลุดว่ะ
อะไรหลุดครับ
สัญญาณหลุด
โดนล้อ
ก็
ไม่แรงแล้ว
อ่ะทำไมเบาอ่ะ
นั่นดิ
เออก็
อะไรหลุด
โอ้โห เบสิก็
มันเตลิดอ่ะเนี่ย
รู้มิติ
เตลิดปะเนี่ย
โอ้โหจะรู้มิติ โอ้สบาย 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 โอ้โห
โอ้ดู
โอ้โห โอ้ my god
ถ้าไม่อยู่ครับมันแรงเกิน
มันแรงเกินอ่ะอันนี้ไม่เอาเรื่องเลยอ่ะ อันนี้ไปไปปล่อยไกลด้วยมันแบบคือแบบรอบรอบปลายอ่ะมันมาแรงไงแข่งไปล่ะ
แข่งกับคันไหนเหรอ
แข่งกับพญายเกมพวกนี้
แข่งกับคนใหญ่เกมเหรอ
หนึ่งแปดศูนย์ไง
อยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่
อ่ะ
ฮะ
โอเค
ดูว่าจะถึงหรือเปล่า
ดูอยู่
ไม่ถึงว่ะ
ผมกลัวโดนชนครับ
อุ้ยเอาเรื่อง Let's go เว้ยว้าย
อุ้ย
หักไหม
เอ้ยไม่พังว่ะ
ฮะ
เฮ้ยมันชนอะไรแล้วแบบฐานหลุดเลย
เฮ้ยมันชน อืม
ว้าวว้าว เอาเรื่อง
น่าจะไปที่มาแล้วครับน้อง
สามสองหนึ่ง let's go
มันแรงจัง
อันดับที่สามได้แก่รถหน้ายาวคันใหญ่ ว้าวนะฮะอยู่ข้างบนนี่เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะว่ารถหน้ายาวคันใหญ่ของผมเนี่ยมันแรงขนาดไหนไป let's go มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทดสอบแบตสองเซลล์ก่อนนะครับว่ามันจะแรงจริงไหมสาม สอง หนึ่ง let's go
อืม อืม โคตรแรงอืมเวลาถอยแล้วมันขูดเนาะเวลาอันไปหน้าตรงมันไม่เป็นไร อุ้ย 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 อะไรวะ
หินหิน อะไรเกิดขึ้น
โอ้ย
เฮียสัญญาณหลุด
โคตรไกลอ่ะ
สัญญาณหลุด สามสองหนึ่ง let's go
กล้องหลุด
อุ้ยฮะ ของหลุดโอ้ my gosh
เหลือรีโมทเหรอ
รีโมทโอ้โห
โอ้ย
สามสองหนึ่ง let's go
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now.
มันแรง
Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in.
อื ม
Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help.
อืม แรงอ่ะ เหรออืม
Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
โอ้
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded.
โห
Play the game like it's
น่ากลัว โอ้ย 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 โอ้ไม่
โอ้ไม่ โอ้บอมบอมก่อน ติดอะไรวะ
ว้าว เฮ้ยล้อล้ออันนั้นนั่นน่ะ ล้อระเบิด
โอ้ล้อมันหลุดอีกแล้วทุกคน เราไม่ได้ติดกาวมาว่ะ แต่มันแรงเกินนะ Let's go. โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในอันดับที่สองกันนะฮะว่ามันจะเป็นรถคันไหน อันดับที่สองได้แก่รถ ดับเบิลยู แอล Toy เอ เก้าห้าเก้า นะฮะว้าวซึ่งคันนี้จะเป็นคันสีเขียวนะนี่คันนี้เลยทุกคนว้าว ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นโคโค่คันไปเรียบร้อยนะ speed ก็จะเป็น speed ของแมกมานั่นเองทุกคนนะส่วนมอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เค วี นะครับ
Wow.
นี่มาพร้อมกับกันยกด้วยนะครับผมนี่ใส่กันยกเพื่อแบบว่าจะไม่ให้มันยกนะครับจะให้มันแบบวิ่งแบบ smooth smooth เลยแต่ว่าโช้คก็เป็นโช้คเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะฮะเป็นคันจิ๋วๆนะครับไอ้รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นจิ๋วๆไม่ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับสเกลก็ประมาณหนึ่งส่วนแปดนะครับประมาณนั้นเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่ามันแรงขนาดไหน
Wow.
Let's go
แล้วก็ขูดแบบ
โอ้
เอามาดูดูมันมันขูดหลังอ่ะ
หลังแตก
หลังเป็นรอยไหมครับ
เรียบร้อยติดพลาสติกอยู่ติดพลาสติกอยู่
โอ้โห โอ้
เฮ้ยสองเซลล์ยังยกล้ออ่ะ อุ้ยทำไมมันกิ้งดีจังวะ
โห
เฮ้ย
โดดดีแท้ โอ้
โอ้ เมื่อกี้ตลบวะน่ะ ผมเป็น
โห
Wow.
เดี๋ยวลองจับ จี พี เอส ดูเลยทุกคน ดูกันว่าจะได้กี่ G นะครับสำหรับแบตสองเซลล์หาทุกคนตอนนี้เนี่ยผมจะทำการเปลือย body นะครับนี่ติด จี พี เอส เรียบร้อยเปลือยวิ่งดูนะครับเดี๋ยวผมปรับใหม่ก่อนอ่าโอเคพร้อม โอ้
อืม
วิแต่ได้อยู่นะห้าสิบสาม ว้าว ไปผมว่ามันน่าจะวิ่งได้ดีกว่านี้เมื่อกี้ได้ห้าเอ็ดใช่ไหมตรงว่า
ใช่
มาตอนนี้ โอ้ฮ่าฮ่า ห้าเจ็ด
เร็วขึ้นนิด
เร็วขึ้นนิดนึงเห็นไหม
นี่ไง
เอาเอาขอสุดท้ายเลยวิ่งทีเดียวเลยตอนนี้มา อันนี้จะกดเต็ม ลุ้นครับเท่าไหร่เท่าไหร่อุ้ยห้าแปดเชี่ย โอ้ my god เห็นไหมบอกแล้วตานี้มันต้องดี
ห้าแปด
มันได้ดีกว่านี้เชื่อไหม
ไม่
เอาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสามเซลล์เราจะได้เท่าไหร่แต่ทางที่ดีก็เล่นสองเซลล์ก็พอแล้วมั้งก็สองเซลล์ก็แรงแล้วเนาะถ้าจะให้มันได้ความเร็วกว่านี้ก็น่าจะต้องใช้สนามที่ยาวกว่านี้แรงไหมปะ
อืม
ลองดิ โอ้กดไม่ได้เลยว่ะ
ไม่ยกล้ออ่ะ
เออ
สองเซลล์ก็พอแล้วมั้ง
สามเซลล์จะกิ้งออกมาแล้วกัน
อืม โดดอ่ะ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้โอ้ สาลาไปแล้วเฮ้ยกลับมาได้ว่ะโอ
อืม้ อะไรวะน่ะ ฟังไหมอ่ะ
เฮ้ย ไม่พังหรอก
ไอจีอ่ะ
ฮะไอจี
ไม่ไอจีน่ะ
ไอ อ๋อ
ฮะ
โอ้ ได้ห้าสิบห้าว่ะ
โอ
โอ้ทำไมมั้นน้อยจังวะมันกิ้งไง
ไม่เท่าแบตสองเซลล์ได้นี่
เออสองเซลล์แรงกว่าด้วยนี่
อืม
ไม่ได้ยกล้อเลยว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยเข้าป่าเลย
กล่องหายแม่
ไปอยู่อยู่จีอยู่จีอยู่อู้ แปดเก้า อุ้ยแปดเก้าครับ
อุ้ย
ล้อเล่นว้าว หกสิบแปด
โคตรแรง
เดี๋ยวเรามาดูอันดับที่หนึ่งกันนะครับผมว่ามันเป็นรถอะไรอันดับที่หนึ่งได้แก่รถ ดับเบิลยู แอล Toy เอ เก้าเจ็ดเก้า บี ตัวแรกของผมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวพามาดูนี่คันนี้เลยทุกคนนี่อันที่จริงจะมีวิงอันใหญ่อยู่ข้างหลังด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้คือหักไปเรียบร้อย หักเรียบร้อยแล้วนี่ใส่ล้อตรงล้อแต่งอะไรด้วยนะครับคันนี้สมบูรณ์นะนี่ พร้อมวิ่งพร้อมวิ่งอ่าประมาณนี้เลย speed ก็จะเป็น speed หกสิบ เอ นะครับผมนะมอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เค วี โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่ามันแรงขนาดไหนไป let's go แบตไหลแบตไหลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบตไหลแบตไหลในรอบนี้เดี๋ยวผมจะลองจับ จี พี เอส ดูนะทุกคนนี่อ่ามาดูกันนะครับว่าแบตสองเซลล์จะได้กี่ G Let's go bro โอ้ปีกหัก ปีกหักได้เท่าไหร่ อุ้ยห้าหก ห้าหก แล้ว มันตั้งอ่ะ
อืม
เท่าไหร่ครับ
หกสิบห้า
ห้าเก้าเถอะ
ใช่เหรอ
นี่เขาดูฝั่งนี้
ใช่เหรอ
ห้าสิบเก้าอ่ะ สองเซลล์ได้ห้าเก้าทุกคนโอ้โหร้อนปีเลยดูอะ แล้วแม่งถลอกอีกโอ้โหสองเซลล์ข่อย โอ้โห โอ้ฟาด โอ้กระเด็นเลย โอ้เรือคนแรง แล้วดูความแรงดิ ดูความแรง
คือทางไหนอ่ะ
นี่ เจ็ดสอง
สิบสองหรือเปล่า
สิบ
อืม
โอ้ เจ็ดสิบสองฮะแล้วแม่งวิ่งแตกเลย โห แบตก็โอ้โหแบบบินเลยอ่ะโอ้ my god ตัวแรงเลย มีสิทธิ์ได้แปดสิบนะ เฮ้ยยกล้อ เอ้ายกล้อแล้วไปหวานเลย
อืม อุ้ย ม อุ้ย
เฮ้ย อุ้ยแรงขึ้นมาอีกสอง เจ็ดสี่
ไม่เห็น ก็บอกแล้วว่าเจ็ดสี่
โอ้เป๊ะเกินซื้อหวยก็ถูกนะเนี่ยพอแล้วเนาะโอเคเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ ห้า อันดับรถบังคับของผมที่แรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมประมาณนี้เลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับอ่ะในปี สองพันยี่สิบห้า จะมีรถคันไหนที่แรงแล้วก็ผมจะ modify คันไหนอีกก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปละ See you again next time. Goodbye.